เรื่องหนึ่งทนายเจเคยส่งพัสดุเคยใช้บริการสั่งของออนไลน์บ่อยๆไหมฮะ
ใช้บ่อยครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไปเดินห้างแล้วเราก็อาศัยแบบการสั่งมา
นะ เวลาของจะมาส่งเนี่ยเขาต้องโทรมาถามก่อนอยู่บ้านไหมพร้อมรับไหมเก็บเงินปลายทางเดี๋ยวมีเงินจ่ายนะเท่านี้เท่านี้
ใช่ครับใช่ครับ กับ
หนุ่มพัสดุรายนี้ถึงกับหลอนเลยคุณผู้ชมเพราะว่าไปส่งพัสดุบ้านนี้มา
ยังไงครับ
5-6 ครั้งแต่ครั้งนี้
ฮะ
แปลกมากไม่มีคนอยู่บ้านผ่านไป2 อาทิตย์ก็ไม่เห็นทีท่าว่าใครจะมารับพัสดุกล่องนี้ครับนี่ฮะ
อืม
หนุ่มพัสดุรายนี้ โพสต์คลิปแล้วก็บอกว่าส่งบ้านนี้โทรมาไม่เคยรับ
ครับ
พอรับบอกให้วางไว้หน้าบ้าน
อ่า
ส่งมา 5-6 ครั้งไม่เคยบินหา
ฮะ
สุดท้ายเอะใจบ้านมันเหมือนไม่มีคนอยู่
ฮะ
บ้านมันร้างหรือเปล่า
โอ้มันรกมากเลยนะจากดูจากภาพนะ
พัสดุมันหลอนไหม
ฮะ
นี่ฮะ2 อาทิตย์ผ่านไปไม่มีใครมารับสุดท้ายในเน็ตชาวโซเชียลบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่ามันเป็นทริคหรือเปล่าคนสั่งน่าจะอยู่หลังอื่นใกล้ๆกันหรือไม่ก็เขาใช้เทคนิคการสั่งของมาไม่ให้คนที่บ้านรู้หรือเปล่าแล้วพอถึงเวลาก็ค่อยย่องมาเอา
กับ อืม มันก็คิดได้นะอาจจะเป็นของผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับหรือว่าไม่ต้องการให้คนอื่นรู้นะฮะ
โอ้ ใครเจอแบบนี้ก็ไปไม่เป็นนะ
ครับ
พัสดุหลอนแล้วกันตั้งชื่อนี้
แต่ดีไม่ให้ไปส่งกลางคืนนะยังส่งกลางวัน
แต่นี่เวลาส่งนะ
ครับ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องของแท็กซี่หัวหมอคิดว่าในสังคมแบบนี้ไม่น่าจะมีแล้ว แท็กซี่มีมิเตอร์ถูกต้องไหมฮะเรานั่งแท็กซี่เราก็จะดูมิเตอร์ละ
ใช่ครับ อ่า
เดี๋ยวนี้แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าแท็กซี่รายนี้ ไม่สน
ครับ
no สน no care ครับ
ยังไงครับ
ผู้โดยสารสาวคนหนึ่งทนายเจเรียกรถไปปุ๊บไม่กดมิเตอร์ครับขอเหมาจ่ายเลย350ผู้โดยสารเดือดเลยลองดูคลิปนี้ฮะ
ฮะ ครับ โอ้จากที่ไหนครับเนี่ย
เท่าไหร่คะ
โอ้
350ครับ
อะไรนะ
350 บาทครับ
พี่ไม่กดมิเตอร์เหรอคะ
ก็คุยเข้ามาเพราะมิเตอร์มันกลับรถมันติดไม่มีคนขับ
อ้าวตอนหนูถามพี่ทำไมพี่บอกว่ากดอ่ะ
อ้าวไม่รู้ผมแท็กซี่มิเตอร์ ผมบอกแท็กซี่มิเตอร์
แท็กซี่มิเตอร์ไม่มิเตอร์เหรอ
รถมันติดมันคุยเขาไปแล้ว
ไม่พี่เขาต้องกดมิเตอร์นะจะติดเขาก็ต้องกดต้องจ่ายตามมิเตอร์อยู่แล้ว
อ้าวรถมันติดจริงๆอ่ะผมก็คุยเขาเรียบร้อยแล้วมัน
พี่รถมันติดมิเตอร์มันวิ่งหนูก็จ่ายตามมิเตอร์รถจะติดนานแค่ไหนหนูก็จ่ายตามมิเตอร์
เขากับเมือง ไม่รู้
ไม่หนูไม่เคยเห็นกฎหมายไทยเขาไม่กดนะ
นี่ฮะผู้โดยสารสาวรายนี้
ครับ
รู้ตอนแรก
เถียงเดือดไม่ยอมจ่ายเศรษฐกิจ
หนูเคยจ่ายไม่เกิน
อืม
แบบนี้ไม่ยอมให้เอาเปรียบแน่นอนแท็กซี่หน้าด้านมากผมพูดเลย
200พี่เอาไปเพิ่มเท่าไหร่ โอ้เกินไป
ครับใช่ครับ
บอก
ไหมแค่
350ไม่กดมิเตอร์งั้นเอาอย่างนี้หนู
ฮะ
ขอ250ได้ไหม
มีต่อด้วยลดราคาให้
แท็กซี่บอกผู้โดยสารบอกโอ้โห แบบนี้
ครับ
มือถือทุกคนมีถ่ายรูปได้นะจ๊ะ
อ่ะ อันนี้
ทำแบบนี้ไม่ถูก
หลักฐานพร้อมนะครับร้องเรียนนะครับไปที่ขนส่งนะผิดพรบรถยนต์นะครับในมาตรา
ฮะ ครับ
66/5 นะครับเก็บค่าโดยสารเนี่ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับมีโทษปรับ 2,000 นะ
ครับ
เหมา350แต่ไปจ่ายโทษปรับเนี่ย 2,000 นะฮะ
โอ้โห
ในคดีนี้แล้วอาจจะโดนพักใช้ใบอนุญาต
พักใช้ใบขับขี่
ใช่ครับ
โอ้โห เล่นเลยฮะไม่อยากให้มีแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมบ้านเรานะ
มันไม่ควรมีนะ
ครับ
ไม่งั้นก็ถอดมิเตอร์ทิ้งนะแล้วไปขับอย่างอื่น
ขับเกวียนไหม ไอ้ประเภทเรียกเราไม่จอดก็มี
ครับ
นะเรียกเสร็จเหมามิเตอร์อีกโอ้โหมันเกินไป
เป็นปัญหาโลกแตกจริง
นะฮะอ่ะคุณผู้ชมไปดูนี่ ไม่น่าเชื่อในโลกการ์ตูนจะมาเกิดขึ้นในความเป็นจริงฮะ ชาวบ้านล้อมจับสไปเดอร์แมนกำลังปีนตึก
โอ้หนังกำลังดังเลยเนี่ยสไปเดอร์แมน
หลายตึก ปีนหนีไปปีนหนีมาขอโทษสไปเดอร์แมนรายนี้เป็นหัวขโมยฮะนี่ฮะ
ฮะ อ๋อ
คงคิดว่าตัวเองเป็นสไปเดอร์แมนมั้งนะฮะ
นี่กลางวันแสกๆเลยนะ
เนี่ยฮะ นี่เป็นอาคารพาณิชย์นะครับเป็นตึกแถว
ก็ขึ้นไปเช็ดกระจกหรือเปล่านะ
ไม่ใช่
อ๋อ
คือเจ้าของคนที่เขาพักอาศัยอยู่เนี่ยเขาเล่าให้ฟัง บอกว่าอาคารร้างอาคารพาณิชย์ที่เนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันหลายคูหาประมาณสัก20ห้อง20ตึกได้
ฮะ ครับ
แล้วก็ชอบมีโจรเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
อ่ะ
พวกงัดแงะขโมยเล็กขโมยน้อยเนี่ยมาอาศัยปลอมตัวอยู่ในตึก
อืม
แล้ววันที่เกิดเหตุ
ครับ
เขาขึ้นไปเพื่อจะไปซ่อมประตู
อืม
ที่โดนโจรงัดประตูพัง
ครับ
แล้วไปเห็นอีตัวสไปเดอร์เนี่ยซ่อนตัวอยู่ เขาก็เลยเรียกตำรวจเรียกชาวบ้านมาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ครับ
เนี่ยฮะคนก่อเหตุคือนายฉัตรชัยคงคุดขมิ้น
ครับ
อายุ33ปี
อ่ะ
ซ่อนตัวอยู่นะฮะแล้วพอชาวบ้านเขาเห็นเขาก็โทรเรียกตำรวจแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้มันก็ไม่ยอมหยุด
อืม ครับ อืม
มันก็ปีนไปเรื่อยๆไปตึกนู้นตึกนี้ตึกนู้นตึกนี้สุดท้ายไปไม่รอดทนายเจ
ครับ ก็คือเจตนาที่ปีนเข้าไปเนี่ยเพื่อขโมยของหรือว่ายังไง
นี่ฮะ ขโมยของอย่างเดียวครับ
นะครับ ทีนี้นะครับความผิดแน่นอนนะฮะในส่วนของเรื่องขโมยของนะครับลักทรัพย์นะครับแล้วก็เรื่องของบุกรุกนะครับ แต่ว่าในส่วน จากเนื้อหารายงานข่าวเนี่ยบอกว่าเสพยาบ้ามาด้วย
ใช่ครับ
ในกรณีที่จะอ้างว่า มึนเมาเพราะเสพแล้วเลยไปทำความผิดเนี่ยนะฮะ ในส่วนนี้เนี่ยการที่จะอ้างเนี่ยก็ต้องดูนะขณะเวลานั้นเนี่ยเขามีสติสัมปชัญญะนะฮะสมประกอบหรือเปล่าสมบูรณ์หรือเปล่าถ้ารู้สำนึกในการที่ตัวเองกระทำเนี่ยศาลก็สามารถลงโทษได้นะครับ
ครับ เห็นทางตำรวจเนี่ยเอาตัวไปสอบสวนที่โรงพักหิ้วปีกลงมาเลยนะฮะ
ครับ
ใยหักหมดแล้วนะเขาบอกว่าเสพยาบ้ามา2 เม็ดพูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่องแล้วก็ก่อเหตุมาแล้วหลายต่อหลายครั้งด้วย
อืม
โอ้นี่ไปไม่เป็นไปไม่รอดนะฮะสุดท้ายสไปเดอร์แมนจนมุมตำรวจนะฮะ
ครับ <laughs> ว่าไปตามขั้นตอนนะฮะ
เดี๋ยวเราพักครู่เดียวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในข่าวดังฟังทนายครับ